สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับคลิปนี้เนาะถ้าเกิดได้ยินเสียงดังรบกวนนะครับผมขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่า เพราะว่าทำคลิปที่ทำงานนะครับเวลาช่วงเบรกๆนะครับเนาะก็อาจจะบางเขาเรียกว่าบางตำแหน่งหรือว่าบางพื้นที่เขาอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับพี่ๆเนาะ สามัคคีนะครับพี่ๆผมให้ ศูนย์กับสี่นะครับเมื่อวานนี้ผลที่ออกเนาะศูนย์ สี่ แปด เก้า ศูนย์เนาะใครรูดที่ศูนย์เข้าไปที่เก้าศูนย์นะครับ ส่วนใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่แปดนะครับเสียดายที่เจาะไม่โดนนะครับพี่ๆเนาะเมื่อวานนี้ ส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้สามกับเจ็ดผลที่ออกแปด เจ็ด ห้ากับหนึ่ง แปดเนาะ สามไม่มานะครับใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ดห้าตรงๆนะครับ ส่วนลาว วี ไอ พี ให้เจ็ดกับสามผลที่ออกสี่ สาม ห้า หนึ่ง สี่ใครรูดที่สามเข้าไปที่สามห้านะครับมาสายรูดเนาะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าปังๆอยู่นะครับพี่ๆเนาะสำหรับสามลาวของเรา ส่วนแนวทางในวันที่ยี่สิบสี่นะครับชื่นชอบรอบไหนก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม วันที่ยี่สิบสี่นะครับ ลาวสามัคคีนะครับ ลาวสามัคคีผมให้ไปที่เลขสามกับเลขเจ็ดนะครับ รูดไปที่ เลขสามนะครับผม สามศูนย์ สามสี่ สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะครับสามตัวเจ็ดสามเก้านะครับ อันนี้ลาวสามัคคีนะครับ ส่วนสามัคคี วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับ รูดที่ ศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปดนะครับ อืมอันนี้สี่เจ็ดนะครับพี่ๆ ไม่ใช่ศูนย์เจ็ดเนาะสี่เจ็ดนะครับ สามตัวนะครับสี่ศูนย์แปดนะครับผม ส่วนลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ผมได้เลข ศูนย์กับเลขสี่เหมือนกันนะครับพี่ๆเนาะรูดที่ ศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สามตัวสี่ศูนย์สามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางสามลาวของเราเนาะวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ขอให้แนวทางเข้ามาปังๆเด้งๆนะครับพี่ๆเนาะขอบคุณนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ